สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะในช่องร่มเย็น
ใช่
คุณแซคไปทำอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเขาคิดถึงคุณแล้ว
อ่า ปีนี้ ปีนี้ปีใหม่ที่บริษัทเรามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง
ใช่แล้ว
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่จะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มความสนุกสนานกับช่องของเราหลัก ๆ เลยคือตอนนี้เราได้เริ่มมีการขยายโรงงาน
อ่า
ครับ แล้วก็ กำลังจะทำโปรเจกต์ใหม่ ๆ อีกหลายโปรเจกต์เลยนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าในช่อง YouTube
ครับผม
ที่เราจะมาเรื่องทำเพลงเกี่ยวกับเรื่อง cover เพลง
ใช่
สนุกสนานแน่นอน แล้วก็จะเป็นการถ่ายกิจกรรมภายนอกสถานที่นะครับของบริษัทเรา
อ่า มากขึ้นกว่าเดิม
อัน
มากขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ในในร้านอาจจะเป็นในร้านของลูกค้าเองพูดง่ายๆว่าอยู่ในพื้นที่แหละอ่าประมาณเนี้ย
อ่า
คอนเซปต์ใหม่ที่จะกลับมาถ่ายช่อง YouTube เนี่ยคือ
ใช่
ใช่
เพิ่มความหลากหลาย
อ่า
ใช่
ในช่องของเราเนาะ
อ่า
ใช่
อาจจะมีไลฟ์สไตล์ของดนตรีเข้า
อ่
อ่า
มาเพิ่ม
าใช่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามทีมงานที่จะมาเสริมทัพเรา
อ่า เดี๋ยวจะไปดูว่าเราจะเจอกับตัวอะไร
เออ จะไปหาจะไปตามหาทีมงาน
เรามีตัวเพิ่ม
อ่า
ใช่
เดี๋ยวไปเจอเจอกันกับทีมงานที่เราอ่าได้เกินเกินไว้แล้วล่ะกับความสนุกสนานในคลิปแล้วกันนะครับ
อืม ได้เดี๋ยวไปหาทีมงาน
อันนี้เลยไปต่อ
ไปต่อเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวรอให้ฟ้ามืดสักแป๊บ
ต่อกันเลยไป อ่าอ๋อทีมงานคุณกลัวแสงใช่ไหมโอเคไปต้องรอให้มืดหน่อย
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว ใช่ไอ้ว่าแสง อ่า
โอเคเดี๋ยวบ๊ายบายก่อนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันในในที่ร้านของเขา
ครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วจุดที่เรากำลังจะมาหา
ที่จะมาตามล่าหาทีมงานอีกหนึ่งคนเออ
ใช่ อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวจี๊ดตัวจี๊ดแห่งอำเภอพระบาทจังหวัดสระบุรี
อำเภอพระบาทอ๋อ
อืม
อันนี้ผลงานที่ผ่านมานะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าณปัจจุบันนี้มันยังได้อยู่หรือเปล่า
ใช่ ผมผมว่าถ้าได้ตัวนี้มาเสริมสุดสุดเหมือนกันในคลิปเราเดี๋ยวจะ
เนาะอดีตอดีตสุด
อดีตสุดแต่ปัจจุบันไม่รู้เป็นไง
อ่ะไปดูปัจจุบันสิ <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปที่ร้านตามไปดูเขาหน่อยดีกว่าเนาะ
เออ โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่าเขาทำอะไรได้มั่ง
คุณเอ็กซ์ไปตื่นยัง ทำงานทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยเลยร้านเลยร้าน อ่า
เพราะว่าตายเพราะรับประทานเหล้าเยอะนี่แหละลูก
Sean on the beat.
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้
ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวจี๊ดตัวจี๊ดแห่งอำเภอพระบาทผมว่าถ้าได้ตัวนี้มาเสริมสุดสุดเหมือนกันในคลิปเราเดี๋ยวจะ
เนาะอดีตอดีตสุด
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัว